มาดูกันต่อครับว่าตัวอักษรทั้งหมดคุณแดนมีวิธีไขปริศนายังไงกันแน่
R A E S G I P E H T อ่านว่า
อันนี้
ลาสจีปรี
คิดว่าเราเดี๋ยวเราคงจะต้องมาเรียงใหม่ทั้งหมดนะคะพี่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ อ่ะ
อะไรอะคะ
ขึ้นต้นด้วย
เหมือนยากใช่ป่ะ
ใช่ แต่จริง
อ่านกลับหลังอ่านกลับหลัง
ๆอ๋ออ่านกับหลัง
backward
โอ้ยเหนื่อย
The Pig
คือ
เหนื่อยแทนคุณแดนเหลือเกิน
The Pig Sear
ไม่เสี้ยอย่าเสี้ยดิ อย่าเสี้ยเสี้ยอะไรไม่ได้
นี่ไง SEAR
รู้แล้ว อันนี้อะไร
เยีย
The Pig's Ear
The Pig's Ear มันคือร้านอาหารครับ
The Pig Sear เปล่า
The Pig's Ear อ๋อ
อ๋อพริกหลายตัวหมูหลายตัว
หู
หมูหมู
ของหมู
เฮ้ย
ร้านนี้ร้านดังมากครับ
The Pig's Ear
เป็นร้านของแฟรงค์แลมพาร์ด
อ๋อ
อ๋อ
ฟังเรื่องผ่าทำ
เชลซี
คือ
ใช่
อยู่แถวเชลซีเปล่า
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นพ่อครัวแล้วเหรอ
ร้านของเขาจริงๆเป็นร้านของเขา เขาเปิด
อ๋อเขาเปิดเฉยๆอ๋ออ๋อโอ
ไม่ต้องลงไปทำเอง
The Pig Sear
เคโอเค
ใช่ชื่อ
อ๋อแลมพาร์ดเหรอ
ใช่ครับ
แฟรงค์ผ่าเป็นเจ้าของงั้นเราไปกันเลยดีกว่าป่ะ
ไปเลยดีกว่าถามทางไปแล้วกันร้านนี้ร้านดังมาก
โอเคโอเค
เออพี่ก็ถามดิ
เอ้ยเขาห้ามเราถาม
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเคได้นั้นเราไปถาม
นะ
ได้ครับ
ฝรั่งแล้วกันร้าน The Pig's Ear
เพราะได้ตัวช่วยทำให้ทีมคุณบีมและคุณก้อยรู้เป้าหมายว่าต้องย้อนกลับไปที่เชลซีอีกครั้ง หนึ่ง
Thank you. Thank you very much.
แล้วไปที่ไหน
พอได้พิกัดที่แน่นอนก็ออกเดินทางกันทันทีครับ
มาเรียงกันแล้วจะเป็นสถาน
ส่วนทีมคุณปีเตอร์ก็ยังคงสุมหัวเรียงตัวอักษรกันอยู่ที่ King's Cross เหมือนเดิมครับ
นี่ใช่ไหม
Eight
eight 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 spare
หรือว่า the
หรือว่าจะเป็น straight มันต้อง the อะไรสักอย่างอะเห็นว่ามัน THE ช่วงแรกๆอะ
แล้ว the อ่ะพี่ แล้ว THE แล้วเหลืออะไรอีกอ่ะ PIG pig P
ก็เหลือแค่ ear the pig ear อย่างเงี้ย หูหมู
the pig
ต้องเป็นนี่แหเลย เหมือนแบบว่าคือผับแบบ English pub อย่างเงี้ย
ชื่อ The Pig Ear
English restaurant เป็นไปได้ มันจะมีอย่างเมืองไทยมันมี The Bull's Head
อ่า
หัวกระทิงอย่างเงี้ย The Pig's Ear เป็นไปได้ มันจะเป็นพวกแบบว่าพวกต้องเป็นพวกแบบ traditional ร้านอาหาร traditional อังกฤษ
ถามว่านี่
ลองถาม
ถามผู้ชาย
ดู
นี่ไงครูเกพี่
The Pig's Ear. Do you know of a place called The Pig's Ear?
No, I'm afraid not. Sorry. No, I'm trying to orientate myself.
Right, okay. The Pig's Ear, a restaurant? Thank you. มันไม่มีคำอื่นนะ ที่มันลงตัวใช้แบบว่าตัวหนังสือทุกอันน่ะ ยังคิดไม่ออก
ท่องเที่ยวอะไร
ดูเนี่ยถามเนี่ยคนขับแท็กซี่ดีกว่า
นั่นน่ะสิครับทำไมเพิ่งนึกได้ล่ะครับ
Excuse me? Sorry, do you know of a place called The Pig's Ear? The Pig's Ear. I think it's a British pub in Chelsea.
โอเค
กว่าจะได้คำตอบจากคุณแท็กซี่ใจดี ก็เสียเวลาไปเยอะเลยทีเดียวครับ ว่าแต่ทำไมไม่จ้างพี่เขาไปส่งและจะเดินกันไปทำไม โอ้
ใช่ มันมีด้วยนะสถานที่ชื่อหูหมู นะ หลุดนะ
สรุปว่าทั้งสองทีมต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น นั่นก็คือเมืองเชลซี ที่ตั้งของร้านอาหารชื่อดัง The Pig's Ear นั่นเองครับ
ทันไหมเนี่ย
ข้างนอกหนาวมากตอนนี้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย หนาวอ่ะอ๋อ เฮ้ยพี่ตุ้ย
เป็นไงอะ
พี่ตุ้ย
นี่แหละคือ
มายืนหล่ออะไรตรงนี้ ยินดีด้วยครับ
เย้ เรามาถึงก่อนใช่ปะคะ
ตัวช่วย
เรามาถึงก่อนใช่ไหมพี่ตุ้ย
คุณเป็นทีมแรกที่มาถึงที่นี่ครับ
เย้
ไม่หนาวอ่ะ ดีนะที่ซื้อเสื้อ
หนาวมาก ให้หนูเปลี่ยนชุดบอลแล้วก็ขโมยเสื้อพี่มาใส่นี่แหละ
เหมือนขโมยเสื้อพ่อใส่อะตัวใหญ่มาก
คุณปีเตอร์ครับ นี่มันไม่ใช่เวลามานั่งเล่าประวัติอาคารบ้านเรือนนะครับ เอ หรือจะรู้ตัวว่าตามไม่ทัน เลยเดินเล่นดีกว่า แกล้งให้ทางนู้นยืนหนาวเล่นซะงั้นนะ
ทำอะไรกันมา
กำลังเล่าประวัติศาสตร์
เล่าประวัติศาสตร์อังกฤษอยู่
เขาเล่าประวัติศาสตร์กันด้วยทำไมเราปล่อยมุก
ไม่เป็นไรครับยินดีด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ไม่ต้องยินดี
ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมนะครับ ที่สามารถหาผมเจอนะครับที่ร้านแห่งนี้ก็คือ The Pig's Ear นั่นเองครับเพราะฉะนั้นทีมแรก
หูหมู
ที่มาถึงที่นี่เป็นอันดับแรกนั่นก็คือทีมของ บีมและก้อย
เย้ เย้
เพราะฉะนั้นทีมแรกนะครับก็จะไม่ได้นะ ทีมแรกนะครับก็จะได้คะแนนสะสมไป1คะแนน
เย้ขอบคุณค่ะ
ไม่พูดอะไรเลย
ก็ได้คะแนนนะครับครับและอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ ใครที่มาถึงเป็นทีมแรก ก็จะได้รับเงินรางวัลไปถึง 20,000 บาท และเท่านั้นไม่พอยังมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปชมแมตช์การแข่งขันของเชลซีกับซันเดอร์แลนด์อีก
เย้ ไอ้ชอบเชลซี
พูดอะไรด้าน ไม่พูด
แสดงความยินดีนะครับแต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะว่าคุณไม่สามารถมาได้ทันเวลา แปลว่า
เราอดดู
แปลว่าทั้งเงินรางวัลและสิทธิ์ในการดูฟุตบอลเชลซีกับซันเดอร์แลนด์ก็ถือเป็นโมฆะนะครับ
อ้าว
ครับแต่ว่าทุกท่านรู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเลือกที่นี่เป็นจุดนัดพบจุดสุดท้ายของวันนี้
เพราะว่า
พี่ตุ้ยอยากให้พี่หนูหายากๆอะไรเงี้ยก็เลยนัดมาที่นี่ไม่ได้เลย
รู้ครับ เพราะว่าหาไม่เจอไม่ทันเวลาแน่
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงมาก เพราะว่าเจ้าของร้านนะครับก็คือแฟรงค์แลมพาร์ด เป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงของทีม
เชลซี
นั่นเองร้านนี้นะครับเป็นร้านที่มีมาตั้งแต่รุ่นพ่อ ก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดตั้งแต่ซีเนียร์
คุณพ่อ
แฟรงค์แลมพาร์ดเขามีชื่อเสียงนะครับด้วยการเป็นนักฟุตบอลทีมเชลซีก็ทำให้ร้านนี้โด่งดังขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีแฟนบอลต่างๆ มากินที่ร้านนี้เป็นประจำนะครับลูกค้า VIP ต่างๆ ก็จะมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลที่เรานัดมาเจอกันที่นี่นะแต่ว่าไม่ต้องเสียใจเอาเป็นว่าคืนนี้ทุกคนเต็มที่
เย้พี่ตุ้ยเลี้ยง
เต็มที่คืออะไรเต็มที่ครับพี่เดี๋ยวเอาให้เคลียร์ก่อน
ไปกันเลยดีกว่า
เราอยากรู้ไหมว่ามีอะไรอีก
อยากรู้ครับ
ไปเข้าไปดูข้างในกัน
โอเคได้ครับ
ร่วมสนุกกับทางรายการ AIS 3G Present ตัวจริง The Premier ด้วยการโหวตเชียร์ทีมที่คุณชอบ เชียร์ทีมบีมกวีและก้อยรัชวินพิมพ์ P1 เชียร์ทีมปีเตอร์คอปไดเรนเดลและเอพันธิลาพิมพ์ P2 แล้วส่งมาที่ 4111910 ทางรายการจะคัดเลือกผู้โชคดี 5 ท่านทุกสัปดาห์ เพื่อรับรางวัลโนเกียลูเมีย 1520 มูลค่า 22,900 บาทจำนวน 1 รางวัล และเสื้อลิขสิทธิ์ของสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มูลค่า 3,000 บาทจำนวน 4 รางวัล พิเศษสำหรับลูกค้า AIS ในสัปดาห์สุดท้ายลุ้นรับแพ็กเกจทัวร์พร้อมตั๋วชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ประเทศอังกฤษจำนวน 1 รางวัล 2 ที่นั่ง มูลค่า 300,000 บาท
มาถึงนี่แต่อดดูบอลนี่ให้หนูเลือกเนี่ยระหว่างดูบอลกับช้อปปิ้งนี่หนูเลือกดูบอลเลย
โอ้โห
มันก็ไม่ต้องซีเรียสเลยเราดูย้อนหลังได้ไงผ่านแอปพลิเคชัน
PPL
PPL
BBL ใช่
ดีมากเลยเพราะว่าเราดูย้อนหลังได้ดูสดได้ด้วย
โอ้
แล้วก็มีอัปเดตข้อมูลของพรีเมียร์ลีกด้วย
ย
ผมเล่นอยู่
ระบบด้วย
เพราะก่อนมานี่ก็เช็คดูข่าวก่อนนี่ แข่งเกมอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราเสร็จสิ้นภารกิจที่ลอนดอนเรียบร้อยแล้ว ภารกิจต่อไปของเรา จะไปเริ่มต้นที่ ลิเวอร์พูลครับ และที่นี่ก็คือ ลิเวอร์พูล เริ่มต้นครับ
เร็วๆ ใช่ อันนี้แหละ
เขารู้แน่
ยากครับ
ยากบอกเลย
ทำไมเม็ดฝนมันแบบเจ็บจัง มันคือลูกเห็บ
เฮ้ยหยุด
อะไรเนี่ย